สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้ เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆ แล้วก็รวมถึงเทคนิคต่างๆในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ คลิปนี้ก็มาสร้างแบบกระโปรงบานง่ายๆกันค่ะ ซึ่งจะติดกระดุมด้านหน้า ขอบเอวจะใส่ยางยืด ซึ่งมีวิธีการใส่ยางยืดอยู่หลายแบบแต่แบบหนึ่งที่ มีอยู่ในคลิปก่อนหน้าซึ่งจะเย็บติดไปเลยนะคะ หรือว่าใส่อีกแบบหนึ่งโดยการที่ว่าสอดยางยืดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้จะใส่ได้ทั้งไซส์ S หรือว่าไซส์ M นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะตัดจากผ้าเลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็สร้างแพทเทิร์นในกระดาษก่อนนะคะ ด้านบนให้วัดลงมาสักหนึ่งไม้บรรทัดค่ะ ฝั่งเข้าหาตัวให้วัดเข้ามาหนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็ให้ตีเส้นเป็นความยาวของกระโปรงนะคะ จะกำหนดที่ ห้าสิบเซนติเมตร หรือว่าใครต้องการให้ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นสาบกระดุมด้านหน้านะคะ วัดออกไปสามเซนติเมตร แล้วก็วัดเป็นความกว้าง ยี่สิบสี่เซนติเมตร เป็นกระโปรงชิ้นหน้าก่อนนะคะ ในส่วนของสาบด้านหน้าก็ตีเส้นลงมาเลยค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ ชายกระโปรงก็ ยี่สิบสี่เซนติเมตร ก็จะเป็นกรอบแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จากชายกระโปรงให้วัดเป็นความบานของชายกระโปรง สิบแปด หรือว่า สิบเก้า เซนติเมตร จุดนี้ก็จะเป็นจุดเอวนะคะ จากจุดเอวด้านข้างให้วัดลงไปนะคะ สี่สิบเก้า เซนติเมตร แต่ถ้าใช้ความยาวของกระโปรง ห้าสิบสอง ก็อาจจะวัดในส่วนนี้ลงไป ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ส่วนชายกระโปรงก็ให้แบ่งครึ่งค่ะที่จุดนี้นะคะ จากชายกระโปรงก็ให้แบ่งครึ่งในจุดนี้นะคะ ไม่รวมสาบได้ สี่สิบสอง ก็แบ่งครึ่งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ให้โค้งนะคะ ไล่มาให้สวยงามให้เส้นกลืนกันค่ะ มาที่จุดที่กำหนดไว้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะติดกระดุมนะคะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อย ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังด้านบนก็วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ฝั่งเข้าหาตัวก็วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ความยาวก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ ห้าสิบ เซนติเมตร ชิ้นหน้าชิ้นหลังจะทำกระโปรงเท่ากันนะคะ ชิ้นหลังก็ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ความบานของกระโปรงก็เท่ากับชิ้นหน้า คือ สิบแปด เซนติเมตร ตีเส้นออกไปเลยค่ะ จากข้างตัว ก็วัดเท่ากับชิ้นหน้านะคะ คือ สี่สิบเก้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่ง ได้เท่าไหร่ก็กำหนดจุดไว้ แล้วก็โค้งชายกระโปรงชิ้นหลังให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ เวลาวางผ้า ชิ้นหลังวางเป็นสันทบ เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนของขอบเอว กำหนดที่ เก้าสิบหก เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง แปด เซนติเมตร ความกว้างก็จะ แปด เซนติเมตร เราก็พับเป็นสันทบนะคะ แล้วก็นำไปเย็บต่อกับเอว อาจจะเย็บแบบเย็บไปเลย ซึ่งมีวิธีการเย็บอยู่ในคลิปก่อนหน้านะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเย็บแล้วก็สอดยางยืดนะคะ วิธีวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสองชิ้น เพราะว่ามีสากติดกระดุม ส่วนชิ้นหลังก็วางผ้าเป็นสันทบ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ ในการใส่สายยางยืด ถ้าสมมุติว่ารอบเอว ยี่สิบหก นิ้ว ก็ตัดยางยืด ยี่สิบหก นิ้ว แล้วก็เผื่อเย็บไปสักครึ่งนิ้วนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ